สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube พ้อกันนี่แหละครับ มื้อนี้วันที่ 25 พฤษภา 2568 ครับผม แป๊บๆ ก็ใกล้สิสิ้นเดือนแล้วครับ พาพี่พาน้องมาเลาะหน้าดงครับ ไถนาครับ เหลืออยู่เจ้าสุดท้ายแล้วครับตอนนี้ คือของเจ้าของกับของยายข้างๆ เฮือน เพราะว่าบอกว่าจะหว่านหล้าๆ กับหมู่ครับ ก็คือประมาณต้นเดือนมิถุนาครับ ก็คือน่าจะเป็นอาทิตย์หน้าครับ เขาเจ้าหว่านจนเขียวเบิดแล้วครับนี่ กับเมื่อวานฝนตกแบบแฮงเลยครับ ก็เลยได้พักผ่อนมื้อหนึ่ง ว่าสิออกมาไถแต่เมื่อวานล่ะ นี่ก็บ่แน่นะครับนี่ สายๆ มาจักประมาณ 4 โมง 5 โมงเพลนี่ น่าจะมืดมาอีกครับ มันชอบเป็นจั่งซี้ครับ ช่วงออกมาเฮ็ดการเฮ็ดงาน ลมเย็นสบายครับ กับฝนตกเมื่อวานก็เลยซุ่มทั่วหน้าทั่วตากันแน่ครับนี่ เขียวปืดขึ้นมาเลย เขาเจ้าหว่านกันได้อาทิตย์สองอาทิตย์แล้วครับ คาแต่รับจ็อบอยู่ครับ ก็เลยบ่ได้มีเวลามาเบิ่งอยู่ทางพี้จักเทื่อ บ่ได้มาถ่ายคลิปนำ ไข่นก ไข่นก บ่แม่นไข่นก บ่แม่นครับ มันน่าจะเป็นลูกแก้ว เขาเจ้าเด็กน้อยเอามาเล่นหรือเปล่า บ่แม่นไข่นกกระแตแต่แวด อ๋อ ไข่นกกระแตแต่แวดมันจะด่างๆ เหมือนไข่นกกระทาครับ แล้วก็มีก้อนหินก้อนดินวางอยู่ เห็นอยู่ทางทามอ่ะ อันหนึ่งจ่งไว้อยู่ ไถเวียเว้นไว้ บ่ไปทำลายฮังเขาครับ ไข่มีอยู่สี่ไข่ ป่านนี้น่าจะเบาะแล้วครับ ได้อาทิตย์กว่าๆ แล้ว เพราะว่ามันหมอบอยู่มื้อนั้น อันนี้ก็หว่านไปเมื่อวันนั้นน่าจะเป็นวันอาทิตย์ครับ ถ้าจำบ่ผิด วันอาทิตย์ที่แล้วครับ ปั่นให้เพิ่นนี่แหละครับ ทั้งไถทั้งปั่นให้เพิ่น อยากหว่านหล้าๆ ย้อนหญ้าน้อยมันเกิดครับ หญ้าพวกหญ้าไข่เขียดพวกหยังนี่ ถืกฝนปุ๊บมันกำลังสิ นี่ครับ นี่กำลังสิแตกออกเต็มเลยนี่ อยู่ในเขานี่ พุ่นของผมครับ ตัวพุ่น ไถไว้ตั้งแต่ ไถกลบฟางไว้ตั้งแต่มีน้ำๆ แหน่อยู่ครับ ซุ่มๆ อยู่ ตั้งแต่ประมาณปีใหม่ ก่อนปีใหม่ครับ เฟืองก็ยังบ่เปื่อยอยู่ อันนี้ก็ปั่นพร้อมกันครับนี่ นี่ก็ปั่นให้เพิ่นคือกัน ไถไว้ตั้งแต่สงกรานต์พุ่นตัวนี้ เกิดดีของเพิ่นอยู่ แต่ว่าหญ้าหวายหลายแฮง ปั่นยาก มันโลม ดินมันล้วนดี แล้วก็หญ้าฮาก หญ้าหวายหลาย ผักบุ้งก็หลาย 9 ไร่ครับนี่ สุดพุ่น สุดต้นไม้พุ่น ของยายฝั่งนี้ 7 ไร่ครับ 6 ไร่กว่าๆ ครับ เกือบ 7 ไร่ 6 ไร่กว่า บัดมื้อนี้อีก สิมาไถของเขาเจ้า ก็สิ 6 ไร่คือกันครับนี่ ไถตั้งแต่พุ่นแล้วก็พร้อมกับหมู่เพิ่นพุ่น ไถบ่เข้าก็เลยปะถิ่มไว้ เลยว่าเพิ่นว่าสิหว่านละลาพร้อมกับของเจ้าของ ก็เลยเอามื้อใดก็ได้เพิ่นว่า เลยตามสบายแล้วครับ พร้อมเสาร์อาทิตย์นี้ว่าสิเก็บสองหม่องนี่แหละครับ ก็คือไถให้มันแล้ว อาทิตย์หน้าก็สิได้หว่านครับ ปิดจ็อบงานนาปีประจำ 2568 ครับ นี่เสียงนกกระแตแต่แบดครับ คือมันบางเทื่อมันเข้าไปใกล้ๆ ไข่มันหรือว่าลูกมันครับ มันก็ฮ้อง แต่ว่าหาบ่ค่อยเห็นดอก ลูกมันนี่แล่นหมอบอย่างดี แล่นเร็วครับ ดอกพุดทุ่งครับผม พุดทุ่งกำลังจะบาน กำลังออกดอก โดนไฟไหม้ นี่ของผมครับ ตรงสภาพ ไถไว้หลายเดือน เฟืองก็ยังบ่เปื่อยเบิ่งครับ บ่ให้จูด บ่ให้จูด เขาสิว่าจั่งใดเนาะ ขนาดไถกลบไว้มันยังบ่เปื่อยครับ เมื่อวานว่าสิมาไถครับ ฝนตกประมาณ 3 โมงกว่าๆ เกือบ 4 โมงนี่แหละครับ จนฮอดประมาณเกือบบ่าย 2 ครับ ก็เลยปล่อยไปเลย ซั่นมื้อนี้ก็สิได้พักผ่อนติครับ ก็เลยกลายเป็นพักผ่อนเมื่อวาน พักดินไว้สักอาทิตย์หนึ่ง ไถพักดินไว้อาทิตย์หนึ่งครับ เบิ่งเฟืองครับ ดันขึ้นมาไว้เทิงคันแท มันบ่เปื่อยเลยครับ ตามที่ว่าไถกลบไถหยังนี่ คันบ่มีแนว มันต้องมีแนวมาฉีดนำ คิดว่า บัดนี้บ้านเฮามัน แถวอีสานบ้านเฮามันบ่มีน้ำขังครับ มันเลยบ่เปื่อย ปีกายผมปั่นหมัก ปั่นหมักกับน้ำครับ มันมีน้ำเหลือหลังจากเกี่ยวข้าวแล้วไง มันก็เลยเปื่อยดี ปีนี้น้ำมันบ่มี มันแห้ง แต่ดินมันซุ่มก็เลยไถเลย หญ้าหวายหลายคัก โอ้ เป็นกอเป็นกออยู่ บัดปีนี้ก็คือเอาคันแทออกครับ เอาคันแทออกสองอัน ให้รถมันแล่นง่ายครับ งานน้อยหลาย รถเกี่ยว รถหยัง หรือว่ารถไถมันก็เลี้ยวยากครับ ถอยดุ นี่ครับ เฟืองบ่เปื่อยเด้ครับ จักว่าจั่งใด บัดนี้หว่านเข้าไปค้างไว้บ่ออกหน่อเด้ครับ ปงอยู่จั่งซั้นล่ะ ถ้าบ่มีความชื้นไปเฮ็ดให้มันหยั่งฮากหยั่งหยังออกได้ บ่เกิดเด้ครับอันนี้ เป็นปัญหาอีกแล้ว ข้าวบ่ค่อยเกิดย้อนหม่องเฟืองนี่แหละครับ สิว่าจั่งใด ฝนก็ตกมาใส่ว่าสิมาจูดเด้ครับ จูดเป็นจุดเป็นจุดเอา เขาเจ้าก็หว่านกัน น่าจะประมาณ 97 98% แล้วครับ ทั้งทามเมื่อวานไปเลาะก็เบิดแล้วครับ บ่เหลือแล้ว บ่เหลือจักเจ้าเลย หลังจากฝนเซาแล้วก็ขี่รถไปเบิ่งนาโตทางทามครับ กำลังออกหน่อ หว่านได้ประมาณ 2 อาทิตย์ละทาม หม่องนี้ก็เป็นเดิ่นเลี้ยงงัวเขาแล้วครับ แต่กี้หญ้าหลายคักเด้นี่ ต้นที่กำลังไถนั่น หญ้าหวายมีแต่หัวใหญ่ๆ มีแต่เป็นกอเป็นกออยู่ บัดนี้เขาหว่านข้าวอ้อมหลาย เลยบ่มีคนเอางัวมาเลี้ยง ช่วงแรกๆก็งัวเต็มเลยแล้ว อันนี้ปั่นไปสัปดาห์ที่แล้ว อาทิตย์หนึ่งก็ขึ้น ถือว่าสุดยอดเลยครับ นี่ขึ้นส่ำนี้ แต่ว่าหญ้าที่บ้านนี่หญ้าน้อย ซุมหญ้าไข่เขียด แล้วก็หญ้าฮังกา ก็สิแทรกขึ้นมานำเขาครับ แต่ข้าวมันดีดโตได้เร็วก่อน มันก็หวิดเร็วนะครับ ส่วนมากข้าวมันยืดได้เร็ว บรรยากาศมันเมฆไหลๆนี่บ่แน่เด้อครับนี่ สิไถแล้วบ่นี่ ของเจ้าของก็สิได้ลงบ่นี่ ถ้าว่าบ่ได้ลงก็คือสิเอาโรตารี่มาปั่นเลยครับ เพราะว่าไถไว้แล้วเด้ ปั่นให้ดินมันหมอบลงครับ ให้ก้อนขี้ไถมันหมอบลงครับ บัดนี้อาทิตย์หน้าก็ปั่นอีกรอบหนึ่ง หว่านเลยครับ หว่านแล้วก็ปั่นอีกรอบหนึ่งเลย เฮ็ดแบบลวกๆไปเลยแล้ว เพราะว่าถ้าฝนตกมันก็บ่มีเวลาแล้วครับ ไถมันใช้เวลาหลายกว่าปั่นอยู่แล้ว แล่นปั่นให้มันหมอบลง อาศัยว่าอาทิตย์หน้าให้มันได้ปั่นง่ายกว่าเก่านะครับ สิพลิกผันเอาแล้วครับ ตามสถานการณ์ สุดท้ายละสองนา อันนี้ก็ 6 ไร่ อันนั้นก็ 6 ไร่ เหลือ 12 นา 12 ไร่สุดท้ายแล้วครับ เขาหว่านกันทั่วหน้าเบิดละ ส่วนมากปกติก็หว่านอยู่ช่วงนี้อยู่แล้วครับ ของผมประมาณ 20 ถึง 31 พฤษภาประมาณนี้แหละครับ ปีนี้ก็เลทหล้า เนื่องจากว่า งานรับของเขาไว้เนาะครับ ของพี่ของน้องนั่นแหละ เขาอยากให้เฮ็ดให้เขาแล้วก่อน จะค่อยมาเฮ็ดของเจ้าของ ก็เลยรับจ็อบก่อนครับ พอได้เงินใช้สอยในครอบครัวไป ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงทุกคนนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ กดเข้ามาเบิ่ง เป็นกำลังใจให้ ขอบคุณครับ ลงมือไถนาต่อกันครับ สวัสดีครับ